เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original วันนี้เราอยู่กับ STANLEY นะครับ หรือ STANLEY นะครับ แล้วแล้วแต่จะอ่านนะ STANLEY ก็ได้นะ ก็ ตัวนี้นะครับเป็นประแจแหวนข้างปากตายนะ ชุดหนึ่งก็น่าจะประมาณพันหนึ่งนะครับ ผมจำไม่ได้ละนะ ก็เอามาขายเป็นตัวอย่างสักหนึ่งเบอร์นะครับ เบอร์สิบเจ็ดกำลังสวยๆเลย ใช้บ่อยนะ ตัวประแจนะครับ จะเป็นงานด้านบริเวณด้ามจับนะ แล้วก็ปัดเงาบริเวณปากตายนะครับ งานแบบนี้นะครับ ตัวผิวด้ามจับเนี่ยจะเป็นหยาบๆหน่อยนะ แล้วก็สากๆนะครับ งานก็อืมพอใช้งานได้นะครับ เหลี่ยมแหวน สิบสอง เหลี่ยมเนี่ยก็ถือว่ามีมาตรฐานนะครับ ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะ สำหรับแบบงานซ่อมรถทั่วไปนะครับ งานขันนั่นขันนี่ทั่วไปโอเคนะครับ อืม ส่วนปากตายก็ไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรพิเศษนะครับ ก็เป็นปากตายลักษณะทั่วๆไปนะ ตัวผิวสัมผัสเนี่ยค่อนข้างหยาบนะ อ่า ช่วยในแบบเวลาเรามือเลอะน้ำมันหรือว่ามือลื่นอย่างเงี้ย มันก็ช่วยซอฟในการที่ว่ามือมันจะลื่นไถลได้ในการแบบเวลาเราออกแรงขันนะครับ ช่วยให้ยึดเกาะได้ดีขึ้นนะ อืม ตัวคมก็ประมาณนี้ลองดู มันก็ถือว่าขายดีในในระดับหนึ่งนะครับ มีมาตรฐานก็คือ อย่างน้อยลดอาการน็อตรูดได้ประมาณหนึ่งนะ ไว้ใจได้นะ ตัวตัวในปากร่องแหวนนะครับ ก็จะแบบเป็นเป็นผิวหยาบเหมือนตัวด้ามจับนะครับ ก็โอเค ถือว่า ถ้าใครงบประมาณน้อยนะครับ ต้องการแบบประแจมีมาตรฐานนะครับ พอใช้งานได้เนี่ย STANLEY หรือ STANLEY ก็ใช้ได้นะครับ ราคาแบบเบาๆนะครับ คุณภาพก็โอเคนะ อืม ดูงานแล้วกัน แต่ความเหนียวอะไรอย่างเงี้ย ความยืดหยุ่นก็ ก็น้อยหน่อยนะครับ อืม ก็น้อยหน่อย ผมจากที่ผมใช้นะ มันก็ยืดหยุ่นไม่ได้เยอะมากนะ แต่ถือว่าเป็นประแจตัวหนึ่งที่ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นใช้งานก็น่า น่า น่าลองนะ อืม ลองไปซื้อใช้กันดูนะครับ อืม ใครชอบงานของ STANLEY นะครับ หรือว่ามีใช้งานอยู่ก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ประมาณนี้ คือผมก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรมากนะครับ ผมใช้ประแจมาเยอะ ผมก็เลยแบบรู้สึกว่าตัวนี้มัน มัน มันเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เป็นตัวพื้นฐานนะครับ คือพอใช้งานได้ แต่ แต่อย่าไปคาดหวังแบบอะไรมากนะครับ คือมีติดรถไว้นะครับ ขันโอเคนะครับ ใช้งานได้ไม่ต้องกลัวหาย ซื้อให้ลูกน้องใช้ ซื้อใช้เองเนี่ยโอเคนะครับ